สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านทุกคน
ค่ะ วันนี้มาพบกับ BKK Motorcycle Channel กันอีกแล้วนะจ๊ะ
ไหนอะไรยังไงวันนี้
วันนี้เราจะเอา Product นี้มารีวิวให้ฟัง มันคืออะไรคะพี่บอลเดาออกปะ
ก็เห็นแล้วอยู่ตรงหน้าทุกท่านก็คือถุงเท้านะครับ
ใช่ ทำไมเราต้องเอาถุงเท้ามารีวิว
ก็อยากรู้เหมือนกัน
ใช่ มันสำคัญนะ ที่สั่งมาเนี่ยเป็นเพราะว่าใจหนึ่งอยากลองเองก่อน เอ๊ะทำไมถุงเท้ามันต้องมีถุงเท้าเฉพาะทางสำหรับคนขี่มอเตอร์ไซค์ในการเดินทางด้วย นี่ วันนี้เราจะเอามารีวิวให้ฟัง
ไหนเล่าให้ทางบ้านฟังซิว่าถุง่เท้าที่เราเอา
ใช ค่ะ
มานำเสนอวันนี้มันแตกต่างจากถุงเท้าทั่วไปยังไง
ถุงเท้ารุ่นนี้นะ ชื่อ Tour Summer Socks ค่ะ นี่มันเหมาะกับอากาศบ้านหน้าร้อนอย่างบ้านเรา สังเกตเห็นไหมเรามองใกล้ๆ เห็นไหมคะว่ามีตัวภาษาอังกฤษตัว R และตัว L อยู่ รู้ไหมทำไมพี่บอลถึงต้องมีตัวภาษาอังกฤษบอก
แน่นอนนะครับว่า R กับ L ก็ต้องหมายถึงซ้ายกับขวา
ถูกต้อง แล้วทำไมเขาต้องแยกให้เราล่ะ นี่เราจะมาเฉลยให้ฟังนะ เห็นแถบสีแดงตรงนี้ไหมคะ ซ้ายและขวา ความหนาไม่เท่ากัน แถบสีแดงของข้างซ้ายเนี่ย จะมีความกว้างกว่าปกติตรงนี้ ทำไมคะพี่บอล ทำไมถึงต้องอยู่ข้างซ้าย
ถ้าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ต้องคิดว่ามันน่าจะ support เกี่ยวกับเรื่องของการงัดเกียร์ข้างซ้ายเนาะ
ใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ ช่วงเนี้ยตอนเนี้ยพอส้มใส่เองนะ ส้มได้ลองใช้มาแล้ว ก็คือช่วงเนี้ยมันหนาขึ้นมาจริงๆ มันทำให้เวลาเราอ่ะขี่รถในระยะทางไกลๆอ่ะ มันมีการ support ของส่วนบริเวณนี้ได้ดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญเห็นแถบที่มันเป็นสีเทาไหม ช่วงเท้าทั้งหมดถุงเท้าเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ช่วงสีเทาเข้มเนี่ย คือส่วนที่หนากว่าปกติ เวลาทำให้เราใส่อ่ะ เดินทางทั้งวันอ่ะ มันจะทำให้เราไม่เจ็บ นี่หน้าแข้งก็มีนะคะ สำหรับใส่คนใส่บูทข้อยาว คุณสมบัติไม่ใช่มีเพียงแค่นี้ค่ะ มันจะลดกลิ่นด้วย
อันนี้อยากพิสูจน์มากเลย อยากจะถามจากคนที่ใช้จริงนะฮะ
<laughs> ใช่ ใช้มาแล้วทริปล่าสุดภูเก็ต กี่วันนะ
ก็4วัน3คืน
ใช่ คู่เดียวยิงยาวตลอดเลย เพราะอยากรู้เอง มันไม่มีกลิ่นจริงๆอ่ะ อย่างสมมุติว่าตอนเย็นเรากลับมาเข้าที่พักแล้วเราก็ถอดออก เราก็ผึ่งเนาะ ตอนเช้าเราขึ้นมาใส่ ส้มอ่ะใช้ยิงยาวเลย แล้วกลับมาแล้วก็พิสูจน์กลิ่นด้วยตัวเอง เพราะอยากรู้ มันไม่มี แต่ต้องบอกก่อนนะว่าแบบสุขภาพเท้าเราอ่ะเป็นแบบไม่มีปัญหา
เป็นปกติ
ใช่ เราก็ถึงลองดูว่ามันจะมีกลิ่นจริงหรือเปล่าค่ะ มันอาจจะแบบมีกลิ่นเหงื่อ แต่ว่าพอมันผึ่งแล้ว มันก็จะระบายอากาศออกไปได้ดี
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีนะครับสำหรับคนที่เดินทางหลายๆวันแล้วก็ไม่ต้องพกเกี่ยวกับพวกถุงเท้าหลายๆคู่
ใช่ ค่ะ ก็สินค้าชิ้นนี้ถามว่าได้ลองใช้เองแล้วก็ว้าวมากจริงๆ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขามีมาให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็นสีแดง ส่วนที่ด้านเท้าเนี่ย อุ้งเท้าเนี่ยเขาจะมีแบบยางรัดเข้ามาให้มันกระชับขึ้นกว่าเดิมนะ นี่สำหรับคนที่แบบเหมือนเป็นคนมีอุ้งเท้าออกมาจะเห็นเลยมาเห็นมาตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบแถบที่มันกระชับ ที่สำคัญแยกตามไซส์รองเท้าด้วย
โอเคพูดถึงแยกตามไซส์นะครับก็จะมีไซส์อยู่ที่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ มีไซส์แยกให้อย่างเช่นว่าคนเท้าเล็กเราก็จะใส่เบอร์แบบเบอร์เล็กได้เลยค่ะเป็นตามเบอร์รองเท้าที่เราใส่ตามชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
พูดมาขนาดนี้แล้วน่าสนใจนะคือจริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ยังเป็นคนที่ต้องพกถุงเท้าหลายคู่อยู่นะแต่ว่า
<laughs> ใช่ใช่
ทำรีวิวเนี่ยมันพูดซะจนน่าสนใจละ
แต่เนี่ยก็คือกำลังแบบเชียร์พี่บอลเนาะให้ซื้อได้มาลองใช้ด้วยกัน
ใช่พี่บอลก็ซื้อของยาก
ต้องลองแล้วก็ปัญหาของพี่บอลที่เขามีคอมเมนต์ไว้นิดนึงคือว่าใต้ในข้างในถุงเท้ามันทำไมนะ
โอเคข้างในถุงเท้านะครับมันจะไม่มีตะเข็บนะปัญหาของผมก็คือผมใส่ถุงเท้าทั่วไปนะที่เราใช้งานตามปกติเดี๋ยวให้พี่ส้มเขาพลิกให้ดูด้านใน
นี่นี่นี่ ใช่
นะผมจะมีปัญหาเรื่องตะเข็บด้านในนะฮะกดตรงหน้าเท้า
ค่ะ
นะครับเวลางัดเกียร์หรือว่าเวลาที่ใส่รองเท้าเป็นระยะเวลานานจะรู้สึกเจ็บ
เจ็บนะ
นะฮะแต่ถ้าสังเกตดีๆอันนี้ผมลองเอามือจับไม่มีตะเข็บเลยจริงๆมันเย็บเป็นผืนเดียวกันหมดเลย
อืม
นะทั้งด้านซ้ายด้านขวา
อืมค่ะรีวิวเราดีขนาดนี้ต้องลองแล้ว
BK มีให้พี่บอลทดลองใช้ไหมครับ
<laughs> มีได้ค่ะเอามาจัดไปเลยค่ะหนึ่งคู่ค่ะเดี๋ยวให้ไปเลยนะค่ะยังไงก็ใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ใต้ข้างล่างมาเลยนะแบบเราจะได้คอยทำ
ได้ครับ
service tip อะไรพวกนี้มาให้ได้เรื่อยๆกัน
ได้แล้วจะมีคอนเทนต์หลากหลายให้ทุกคนได้ติดตามนะครับผม
ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวก่อนเนาะค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ